สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก สูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ครับผม วันนี้มาดูนะครับผมเป็นข้อมูลเลข สิบหน่วยบนนะครับผมก็จะให้เป็นเลขเด่นนะครับผมอยู่ที่สามตัว ก็มีสถิตินะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบเก้า งวดนะครับผมงวดนี้ก็เป็นงวดที่ สามสิบ ก็เป็นข้อมูลนะครับผมที่ ได้ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกไปแล้วนะครับผมก็ยัง ยืนยันในส่วนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมาย้ำ กันอีกทีนะครับผมในข้อมูล สูตร สิบหน่วยบนนะครับผมก็คือปัก ที่หลักสิบ และก็หลักหน่วยนะครับเท่านั้นเอง <coughs> ช่วงนี้นะครับผมก็รอลุ้นกันนะครับผมว่า ผลหวยนะครับผมรัฐบาลในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมเนื่องจากว่า ได้หยุดไปนะครับผมหลายงวดนะครับประมาณน่าจะสักสามงวดนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตาม สูตรหวยไทยเรานะครับผมก็เงียบเหงากันไป พอสมควรนะครับ วันนี้ก็ เริ่มลงข้อมูลนะครับผมในสูตรหวยไทยกันนะครับผมก็คงจะเป็นข้อมูลนะครับผมที่ ได้ลงนะครับผมให้กับเพื่อนๆสมาชิกไปแล้วนะครับผมก็ได้นำมา ให้ข้อมูลกันใหม่นะครับผมเนื่องจากว่าผ่านไปหลายวันนะครับผมข้ามเดือน ไปเดือนกว่าๆนะครับผมก่อนที่ จะมาออกในงวดปัจจุบันนะครับผมซึ่งก็จะเป็นวันที่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวังว่าหลังจากนี้นะครับผมคงจะไม่ เลื่อนไปอีกแล้วนะครับผมหวยลาวเมื่อวานก็เลื่อนอีกแล้วนะครับ ข้อมูลคง ที่เป็นหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยนะครับผมคงจะไม่ได้ลง ในช่องนี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่ ติดตามหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยนะครับผมก็ ให้ไปติดตามกันได้ที่ช่องสูตรหวยลาวแล้วก็สูตรหวยฮานอยนะครับผม ผมเอาข้อมูลนะครับผมมาจากช่องนั้นแหละนะครับผมมานำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบหวยต่างประเทศนะครับผม พอเข้าสู่นะครับผมภาวะปกติก็ <coughs> จะมาทำการลงข้อมูลสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับผม เป็น ข้อมูลประจำสำหรับช่องนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับผมสูตร สิบหน่วยนะครับผมบนนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีการคำนวณโดยใช้หลักพันนะครับผมจำนวนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างนะครับผมจำนวนหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สองจำนวนสองครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้ง ต่อมาก็จะเป็น หลักสิบครั้งที่สามนะครับผม จำนวนสี่ครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ บวกตัวเลขนะครับผมที่ มากกว่าหนึ่งหลักนะครับผมก็เป็นหลักสิบครั้งที่สองก็คือสามนะครับสามบวกสามได้เท่ากับหกนะครับ หลักสิบครั้งที่อ่าโทษทีนะครับเมื่อกี้เป็นหลักสิบครั้งที่สองนะครับ สามบวกสามเท่ากับหกหลักสิบครั้งที่สามก็คือศูนย์นะครับศูนย์คูณสี่หรือว่าศูนย์ สี่ครั้งก็ได้เท่ากับศูนย์นะครับผม มาดูงวดที่หนึ่งได้เท่ากับห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามคงที่ได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นแปดแล้วก็เก้า งวดที่หนึ่งนะครับผมก็ออกศูนย์ เจ็ด เก้าก็เข้าที่เลขเจ็ดแล้วก็หลักเลขเก้านะครับผมหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับผม หลักพันนะครับเลขเจ็ดดึงลงมานะครับหลักหน่วยล่างเลขห้าดึงลงมานะครับ หลักสิบครั้งที่สองนะครับเป็นเลขหนึ่งจำนวนสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเป็นเลขสองนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่นะครับผมเป็นเลขหกคูณด้วยสี่ หก สี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่นะครับเอาแต่ตัวทดคือเลขสี่นะครับผมก็จะบวก คูณกันแล้วก็เขียนลงมานะครับเพื่อจะได้เวลาบวกจะได้ไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกก็ไปทำตามกันนะครับ ทำเป็นตารางอย่างที่ผมทำนะครับผมแล้วก็บวกตัวเลขนะครับผมดึงตัวเลขลงมานะครับ ถ้า มันไม่นะครับผมตัวเลขที่ไม่บวกกันนะครับหลายครั้งก็ให้ยกมาเลยนะครับผมอย่างหนึ่งสองครั้งก็ยกมาเลย ส่วนนะครับผมหลักสิบครั้งที่สามนั้นจำนวนสี่ครั้งนะครับให้เอาไปคูณด้วยสี่นะครับ ก็จะได้ตัวเลขเป็นตัวเดียวนะครับผมทีนี้เราก็จะบวกกันง่ายอ่ะมาดูงวดที่สองนะครับ เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสองได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสามคงที่ได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นสี่แล้วก็ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมก็ออกหนึ่ง สาม สี่ ก็เข้าที่เลขสามแล้วก็เลขสี่นะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนก็เป็นงวดที่สอง อ่ะต่อมางวดที่สามนะครับเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกหกได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกสามได้เท่ากับสี่สิบสามเอาแต่ตัวทดคือเลขสามนะครับแล้วก็นับเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ ห้า งวดที่สามนะครับผมก็ เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยบนนะครับผมเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับผมเดี๋ยวไม่บวกแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาบวกในงวดท้ายๆเลยนะครับ สาม สี่ ห้านะครับเข้าที่เลขห้าหลักสิบ งวดที่หก แปด เก้า ศูนย์เข้าที่เลขแปดหลักหน่วยงวดที่เจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับผมเข้าที่เลขหกเลขเจ็ดหลักสิบหลักหน่วย งวดที่เจ็ด สาม สี่ ห้าเข้าที่เลขสามหลักสิบ งวดที่แปด สี่ ห้า หกเข้าที่เลขสี่หลักหน่วย งวดที่เก้า ห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขหกหลักหน่วย งวดที่สิบ ห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขหกหลัก สิบ งวดที่สิบเอ็ด สี่ ห้า หก เข้าที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขห้างวดที่สิบสอง ห้า หก เจ็ดก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดที่สิบสอง งวดที่สิบสาม ห้า หก เจ็ด เข้าที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเป็นงวดที่สิบสาม งวดที่สิบสี่ ห้า หก เจ็ด เข้าที่เลขหกหลักหน่วยงวดที่สิบห้า ห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดแล้วก็เลขหกนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยงวดที่สิบหก ห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วย งวดที่สิบเจ็ด แปด เก้า ศูนย์เข้าที่เลขแปดหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย งวดที่อ่าสิบแปดนะครับห้า หก เจ็ด ออกหนึ่ง เก้า เจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วย งวดที่สิบเก้า สาม สี่ ห้าเข้าที่เลขสี่หลักหน่วยงวดที่ยี่สิบ ห้า หก เจ็ดเข้าที่เลขห้าหลักหน่วย งวดที่ยี่สิบเอ็ด สาม สี่ ห้าเข้าที่เลขสามหลักหน่วย งวดที่ยี่สิบสอง สอง สาม สี่เข้าที่เลขสองหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย งวดที่ยี่สิบสาม ศูนย์ หนึ่ง สองเข้าที่เลขสองหลักสิบงวดที่ยี่สิบสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้าที่เลขหนึ่งหลักหน่วยงวดที่ยี่สิบห้า สอง สาม สี่เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยแล้วก็งวดที่ยี่สิบหก สอง สาม สี่เข้าที่เลขสองหลักสิบ งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมงวดที่ยี่สิบเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด งวดที่ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวมาบวกให้ดูนะครับผมสามงวดสุดท้าย <coughs> ได้เท่ากับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองได้เท่ากับสิบเจ็ด อ่ะโทษทีนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสามได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับแล้วก็นับเพิ่มแต้มไปเป็นแปดแล้วก็เก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็ออกเก้า สาม แปดนะครับก็เข้าที่เลขแปดหลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่ยี่สิบแปด งวดที่ยี่สิบเก้านะครับห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสองได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสามคงที่ได้เท่ากับสามสิบสี่เพิ่มแต้มไปก็เป็นห้าและก็หก รางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับผมในงวดวันที่สิบหกมีนาคม สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน สี่สี่หก ก็เข้าที่เลขสี่หลักสิบบนแล้วก็เลขหกหลักหน่วย บนนะครับผมก็เป็นงวดที่ยี่สิบเก้า มาถึงวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ งวดที่จะมาถึงนะครับเป็นวันที่สิบ หกนะครับผมโทษที วันที่สิบหกอ่าเดือนห้าเอา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ <coughs> ข้ามมา ตั้งกี่งวด ยาวเลยนะครับผม มาดูนะครับผมเลขเด่นนะครับผมสามตัวปักที่หลักสิบหน่วยบนนะครับผมในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ จะได้เท่ากับเลขสามนะครับ บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบ สิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบสอง สามสิบสองบวกสามคงที่ได้เท่ากับสามสิบห้านะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็นหกแล้วก็เจ็ด ก็จะได้เลขเด่นนะครับผมในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับผมก็เป็นข้อมูล ให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมนำไปวิเคราะห์นะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมด้วยตัวของท่านเองนะครับผมเลขเด่นก็คือห้า หก เจ็ด มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สองจำนวนสองครั้งหลักหน่วยครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สามจำนวนสี่ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสามคงที่นะครับผมก็เป็น ที่มาของสูตรในการคำนวณนะครับสิบหน่วยบนนะครับผม ก็ได้ตัวเลขนะครับผมสำหรับสิบหน่วยบนในงวดอ่าวันที่ ยี่สิบ อ่าโทษทีวันที่สิบหกนะครับผม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ ห้า หก เจ็ดนะครับผมจะต้องติดในสิบหน่วยนะครับผมถ้าสูตรไม่หลุดนะครับผมก็หวังว่า สูตรนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่จะนำไปใช้งาน ก็ขอให้ทุกๆท่านใช้วิจารณญาณของตัวท่านในการรับชมนะครับผมสูตรหวยเป็นเพียงความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แปลความหมายว่าคำนวณออกมาแล้วจะไปตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกครั้งไปนะครับก็จงใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ